สวัสดีครับ พบกับการรีวิวไฟฉายอีกครั้งจากเว็บไซต์ thailightshop ดอท คอม นะครับ วันนี้จะขอนำเสนอไฟฉายที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ Nitecore MT หนึ่ง ยู ซึ่งเป็นไฟฉายหลอด ยู วี หรือหลอด Ultra Violet นะครับ ก็คือเป็นแสงสีม่วง ซึ่งมันจะต่างจากไฟฉายแสงขาวทั่วๆไปนะครับ รุ่นนี้จะเป็นไฟฉายที่ใช้หลอด Ultra Violet โดยตรงเลยนะครับ โดยที่ว่าตัวไฟฉายมันจะให้แสงสีม่วง มีความยาวคลื่นหรือ wavelength ที่ สามร้อยหกสิบห้า นาโนเมตรนะครับ แล้วก็มีระยะ radiation power อยู่ที่ เก้าร้อย มิลลิวัตต์นะครับ มันเป็นไฟฉายแสง ยู วี อย่างเดียวไม่มีแสงสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีซองไนลอนของ Nitecore อย่างดีหนึ่งเส้น อ่า หนึ่ง หนึ่งซองนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน ในถุงนี้ที่ให้นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เช่น สายคล้องไฟฉายนะครับ ยางโอลิงสำรอง แล้วก็อะไหล่ปุ่มยางสวิตช์ท้ายด้วยนะครับ หนึ่งอันนะครับ เวลาใช้ไปนานๆนะครับ มาดูตัวไฟฉายกันบ้างนะครับ อ่า ไฟฉายก็ถือว่าขนาดกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟฉายที่ใช้หลอด ยู วี นะครับ มันไม่ใช่หลอด แอล อี ดี คูไว้แสงขาวเหมือนไฟฉายทั่วไปนะครับ อ่า body จะทรงกลมสมมาตรนะครับ เซาะลวดลายกันลื่นไว้ มีการยิงเลเซอร์ เอ็ม ที หนึ่ง ยู รหัสไว้ที่ตัวข้าง body ด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นแบรนด์นะครับ ตัวสวิตช์ท้ายเป็นปุ่มยางนะครับ แล้วก็มีปุ่มเขียนว่าตัว N นะครับ อ่า แล้วก็ดูที่ตัววิธีใส่ถ่านกันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีถ่านมาให้นะครับ รุ่นนี้ใช้ถ่านชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่ง ก้อน หรือว่าถ่านแบบใช้แล้วทิ้ง ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ สามโวลต์ สองก้อนก็ได้นะครับ ลองใส่ถ่านนะครับ ก็คือใส่ด้านขั้วบวกลงไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนสวิตช์ท้ายปิดเข้าไป อย่างที่บอกนะครับ รุ่นนี้เป็นไฟฉาย ยู วี แสงสีม่วงนะครับ เวลาเปิดมาก็จะมีเฉพาะแสงสีม่วง แล้วก็มีจังหวะเดียวนะครับ ไฟฉาย ยู วี เนี่ยมันข้อดีก็คือมันจะใช้ส่องหาพวกคราบเลือดหรือว่าร่องรอยต่างๆที่ส่วนใหญ่ตาเปล่าเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ อย่างเช่นรอยสกปรกนะครับ หรือว่ารอยฝุ่นละอองเนี่ยจะเห็นชัดเจนมาก แล้วก็ประโยชน์หลักๆของมันนะครับ ก็คือใช้ตรวจหาเส้นใยแสงหรือพรายน้ำที่ตัวแบงค์ได้นะครับ ไว้สำหรับเช็คพวกแบงค์ปลอมได้นะครับ เราสามารถส่องไปได้ทั่วทั้งตัวแบงค์เนี่ยเราก็จะเห็นพวกเส้นใยเรืองแสงหรือเส้นใยนำแสง เส้นใยเรืองแสงที่เป็นพรายน้ำของแบงค์ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็เวลาเราส่องพวกสัตว์บางชนิด เช่นแมงป่องหรือตั๊กแตนอย่างเช่นแมงป่องเนี่ยเวลากลางคืนมันจะแสะตัวมันจะกลมกลืนกับธรรมชาติทำให้เวลาเราใช้ไฟฉายทั่วไปเราอาจจะสังเกตได้ไม่ชัดเจน แต่ถ้าเรามันเจอแสงสีม่วงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเห็นขึ้นมาเป็นสะท้อนขึ้นมาชัดเจนมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของเช่นการเนี่ยตรวจร่องรอยเช็คฝุ่นนะครับ เนี่ยพบพบเจอฝุ่นละอองติดที่รีโมทเนี่ยชัดเจนมากนะครับ มันจะเป็นเส้นมันจะเห็นเป็นเม็ดๆใหญ่ๆสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ ชัดเจนมากนะครับ ถ้าเราส่องมันเป็นเหมือนหลอด black light นะครับ เวลาเราส่องผ่าน พวกปุ่มสะท้อนแสงที่เป็นยางสะท้อนแสงเนี่ยก็จะเห็นเป็น เรืองแสงขึ้นมาชัดเจนมากนะครับ สำหรับใครที่สนใจไฟฉายหรือมองหาไฟฉายแสง ยู วี แท้ๆนะครับ ให้ความเข้มสูงเนี่ยก็ลองดูของ Nitecore เอ็ม ที หนึ่ง ยู นี้ก็ได้นะครับ เป็นไฟฉายน่าสนใจมากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไฟฉาย Nitecore เอ็ม ที หนึ่ง ยู เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากเลย